ก้องห้วยไร่นี่ไม่ชอบปั้นนักร้องคนไหนไม่กล้าแบกความฝันของใคร
เพราะว่าเขา
เพราะตัวเองกว่าจะดังนี่ร้องเพลงมาประมาณเจ็ดสิบเพลง
เจ็ดสิบกว่าเพลงนะครับก่อนจะเป็น
ต้องไปรับใช้เพื่อนผมท่านศรีพยัคฆ์ไปขับรถให้ไปซื้อกับข้าวให้จะไปเรียนปริญญาเอกที่ม.บุรพาก็ขับรถให้
อ่า ตอนนั้นนะ
พระก็ใช้ไปซื้อกับข้าวแล้วก็อ่ะติ๊บติ๊บไปไปกินข้าวนะก้องห้วยไร่นะ
ครับ อื
จู่ๆก็กระดาษมาแผ่นหนึ่งก็เขียนเขียนไป
ม
ก่อนจะเพลงเนี้ยขับรถไปส่งอาจารย์เรียนปริญญาเอกที่ม.บุรพาพี่สุริยนต์หลาบน้องแสงจบด็อกเตอร์แล้ว
อ๋อครับผม
ท่านศรีพยัคฆ์ก็จบด็อกเตอร์แล้ว อาจารย์ครับผู้สาวถิ่มไหมครับ อาจารย์สุริยนต์ก็เลยเอ้า เซว่าสิบถิ่มกัน
อ๋อเป็นคำอุทานของอาจารย์
นี่ก็ว่าสิบถิ่มกันว่ามักไหมครับอาจารย์
อ๋อ โอ้ตัวนี้รีบเล่นรีบไป
ชีวิตมันจะเป็นงี้โลกมันจะมีได้ดังใจบ้างไม่ได้ดังใจบ้าง
รีบเล่นรีบไปเลยนะ
บางทีเราคาดหวังเนี่ยเราก็ไม่ได้ไอ้ไม่คาดหวังก็ได้จัง
ครับผม
อย่างผมเนี่ยเคยเลี้ยงหมา
ยังไงฮะ
สุดท้ายเลี้ยงแล้วสะท้อนใจเสียใจผิดหวัง
เพราะว่า
หมามันตาย
ตายทำไมอ่ะ
ถูกไฟช็อต
ไฟช็อต
เพราะเป็นหมาพันปัก อ่ะไปไปไหว้พระกันเลยนะครับผมฟัง
ไม่ให้เด็กเขาคิดเลยสิ
แจ๊ดพี่แจ๊ด
อ๋อ
กุ๊ก
อ่า
เป็นเด็กเกเร
ครับ
เรียนไม่เก่งไปฟังวันเกิดเขาก็ได้สิบสี่กุมภาหรือยี่สิบสี่กุมภาอะไรของเขาเนี่ย
พฤษภาใช่เหรอ
เออมีฟังแบบหลดฟังไอ้ฟันฝ่านี่อะไรของเขาเนี่ย สุดท้ายก็มีคนสอนให้มีตลกมันต้องเล่นนี้นะแจ๊ดนะพี่จิ้มชวนชื่น
ครับผม
สอนแจ๊ดตอนนี้เป็นไงเรียนเสียงใครก็เหมือน บ้านฉันอยู่ใกล้คนจีนใช่ไหม แล้วแบบฉันก็ไปซื้อส้มอ่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันก็ซื้อส้มไป
แม่สิแม่สิตังก็มาเหรอฮะ
ผมไม่ได้เรียนแม่สิตังผมเรียนแบบพี่แจ๊ด
ฮะ
บอกให้รู้ว่าคนที่เขามุ่งมั่นขวนขวายทำงานประสบความสำเร็จแล้วฉันก็ถือส้มไปใช่ไหม
อ๋อ ครับ ครับผม
แล้วตอนนั้นเขายังไม่ได้รณรงค์ให้ใช้ถุงผ้าไงฉันก็ใช้ถุงพลาสติก
อ่า พลาสติก
แถวบ้านฉันเรียกพลาสติก
พลาสติกนี่นะ ครับ
แล้วถุงมันขาด
อ่า
ส้มมันก็กลิ้ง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 ไป มันเป็นชันๆอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
แล้วก็บอกส้มหยด
มันหยุดไหมแม่
มันหยด หยดโดยที่ไม่มีอะไรกัน
เออ
แล้วทีนี้ส้มมันก็หล่นลงไปในน้ำใช่ไหม
เออเออ
ฉันก็อยากได้ส้มฉันคืนจะซื้อมาแพง
แล้วแม่ทำไงอ่ะ
ส้มโชกุนด้วย
ทำไงฮะ
ฉันก็เลยวิทน้ำออก
เออแล้วก็
วิทน้ำก็ไปเจอปลา
เออ
ปลามันก็โดดมา
เออ
เอาเอาเล่นเอาเล่นเอาเอาเล่นวิทน้ำก่อน
อ่าพี่น้ำ
ฉันฉันข้ามฉันเอาใหม่เทคสอง
ไปเจอปลาเจอปลาส้มลงเจอปลาก่อน
พระก็ยังไม่ได้ไหว้เลย
อ่าพี่น้ำที่หลัง
ตั้งแต่อายุเยอะนี่เมาส์มอยเก่ง ก็วิทน้ำออก
ครับ
ก็เลยเป็น อ่าจะจะมาเล่นยังไงนะ ไปเจอปลา
เออ
มันก็เลยเป็นปลาวิท เนี่ยจะผิดมันก็เลยไม่หาแล้วที่ควร ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละลูก
เออ
แล้วฉันก็ไปเจอปลาปลามันก็กระโดดใส่ฉัน
เออ
มันก็บอกปลาหยุด
มันหยุดไหมแม่
ไม่หยุด เจ็ดปีแล้วเนี่ย
ปลาไหนฮะ
อาชีวะเราเนี่ยต้องชื่นชมเพราะท่านพูดประโยคนั้นชัดเจน
ยังไงฮะ
อยากให้ทุกคนไปเรียนอาชีวะ
เออ
นะเรียนอาชีวะดีแล้วทุกคนนะ ว่าอาชีวะ อ่ะ
เออ เออต้องมีท่านี้ด้วย
ก้องห้วยไร่นี่ไม่ชอบปั้นนักร้องคนไหนไม่กล้าแบกความฝันของใคร
เพราะว่าเขา
เพราะตัวเองกว่าจะดังนี่ร้องเพลงมาประมาณเจ็ดสิบเพลง
เจ็ดสิบกว่าเพลงนะครับก่อนจะเป็น
ต้องไปรับใช้เพื่อนผมท่านศรีพยัคฆ์ไปขับรถให้ไปซื้อกับข้าวให้จะไปเรียนปริญญาเอกที่ม.บุรพาก็ขับรถให้
อ่า ตอนนั้นนะ
พระก็ใช้ไปซื้อกับข้าวแล้วก็อ่ะติ๊บติ๊บไปไปกินข้าวนะก้องห้วยไร่นะ
ครับ อื
จู่ๆก็กระดาษมาแผ่นหนึ่งก็เขียนเขียนไป
ม
ก่อนจะเพลงเนี้ยขับรถไปส่งอาจารย์เรียนปริญญาเอกที่ม.บุรพาพี่สุริยนต์หลาบน้องแสงจบด็อกเตอร์แล้ว
อ๋อครับผม
ท่านศรีพยัคฆ์ก็จบด็อกเตอร์แล้ว อาจารย์ครับผู้สาวถิ่มไหมครับ อาจารย์สุริยนต์ก็เลยเอ้า เซว่าสิบถิ่มกัน
อ๋อเป็นคำอุทานของอาจารย์
นี่ยินก็ว่าสิบถิ่มกันห้อยมักไหมครับอาจารย์ผมขอซื้อซะนะครับเดี๋ยวผมจะแต่งเนื้อเพลงเอาดอก
อ๋อ เออ
จำได้ไหมครับใส่ว่าสิบถิ่มกันหักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีแววเปลี่ยนแปลงไป
โอ้โหต้องไปไง
ตั้งแต่ทั้งเข้าบ้านอะไรนะตั้งแต่ทั้งเข้าบ้านมีแต่ขี่ไง
มี
มากเพลงบ้าอะไรมีขี้ไงด้วย มีขี้ไข่ขางมีขี้เกียมมาดูในเพลงหรือเปล่า ใครคิดว่ามันจะดัง
เออ
สุดท้ายดังครับชีวิตพลิกเลย
อ่า
จากทำฝ้าเพดานเดือนละ เจ็ดพัน บาทเป็นลูกน้องเขา
กลายเป็นตอนนี้
ตอนนี้ไปเดี่ยวๆแสนสอง
เดียวๆนะ
ไปเต็มวงแสนห้า ถ้าไม่ติดโควิดนี้โอ้โหไม่รู้ตอนนี้บ้านซื้อสองหลังบ้านหลังที่สามแล้วที่กรุงเทพเนี่ย
อ๋อ ครับจะซื้อละ
ซื้อหลังนี้แคบไปมาหลังนี้หลังนี้แล้วไปซื้อสองหลังติดกันทุบตรงกลาง
อาจจะจะ อ๋อครับผม
ล่าสุดโพสต์ลงในตรงนั้นพื้นที่ส่วนบุคคลถ้าเราโพสต์แล้วก็ไม่เป็นที่ส่วนบุคคลโพสต์ให้ดูเป็นตัวอย่างว่าถ้าผมโพสต์เงี้ยไม่เป็นที่ส่วนบุคคลแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
พวกไอ้เบิ้ลปทุมราชก็จะเป็นสายก็จะไปแซวเดี๋ยวผมจะไปกินลาบได้เด้อมันเป็นที่ส่วนร่วมนะเขาก็มีแซวกัน
ก็เพื่อนๆกัน
ชีวิตเขาเปลี่ยนเพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะว่า
พ่อแม่พาเข้าวัด
อ๋อที่ทำนองเพลงเนี่ยนะ
พ่อแม่เป็นคนสกลบ้านห้วยไร่อำเภอวานอนนิวาสแต่มีญาติอยู่ที่ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดเขาดังเรื่องอะไรลูก
ร้อยเอ็ด
สรพัญญะ
อ๋อนี่ต้น
บ้าน หนองฮี
นี่คือต้นกำเนิดเลยนะ
เห็นไหม ผู้เฒ่านางเลี้ยงกันสมัยก่อน
เคยฟังไหม
สารพันบ้านหนองฮีมาเมื่อนี้มาสี่คน
โอ้โหจำได้แม่นด้วย
สารพันบ้านหนองฮี
อืม
มาเมื่อนี้มาสี่คนมา เมื่อนี้มาสี่คน
ต้องกระแทกเสียงเลยนะฮะ
ทดสอบว่ามีสมาธิฟังบ่
โอ้โห
คนที่หนึ่งซื้อสมปองหื่นแล้ว
เอ้าเกี่ยวกับผมด้วยเหรอฮะ
ผมผมภูมิใจเราเข้าวัดแล้วเขาเอ่ยชื่อผมถือว่าให้เกียรติ
คนที่หนึ่งชื่อสมปอง
ที่สองสื่อสมศรี
โอ
คนที่สามสื่อสำลีสามคนนี้สี่กับหลวงพ่อสามคนนี้สี่กับหลวงพ่อ
้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เคลียร์เด็กหน่อยเผื่อเด็กบางคนฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
โอ้ยคนอีสานถือว่าแปลให้อย่างเลยเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อ
เอา ไอ้สี่กับหลวงพ่อเนี่ยเคลียร์
อ๋อนี่เราทำ ยูทูบ ด้วยใช่ไหม
ใช่
สามคนนี้อ่า ยังไงดีล่ะ
อ่า
สมปองสมศรีสำลีบวกหลวงพ่อก็เป็นสี่ท่านนะแต่ผมเคยมีเพื่อนกรุงเทพเขามาถามผม
อ๋อไม่ใช่ featuring นะ อ่า
อะไรสมปองมันคือยังไงแล้วเขาจะเขาจะหัวทำไมนะ
หัวเราะหัวเราะทำไม
ถ้าสมปอง สมปองสมศรีสำลีบวกหลวงพ่อ
เขาจะหัวทำไมนะ
แล้วเขาหัวทำไมสมปองอ๋อภาษาอีสานมันแปลเป็น erotic เป็นแบบโป๊ได้
สามคนนี้
ประมาณว่าสามคนเนี้ย featuring กับหลวงพ่ออะไรเงี้ย เหรอวะนะเหรอวะเนี้ย
เออ
นั่นแหละลูกแล้วเขาก็จำมาไว้ในหัวเขาก็เลยเอามาใส่ในเพลงนี้ครับ
ก็เลย อ๋อ
ในการเอื้อนไหมใส่ว่าสีบ่ทิมกัน
อาจจะ
มันมีลูกเอื้อนของความเป็นสรพัน
อาจจะไม่ลงห้องดนตรีหน่อยอาจจะเลยหน่อย
จากที่แม่พาเขาวัดแล้วเขาสะสมไว้ในสมอง
ครับ
เขาไปดิ้นรนเจ็ดสิบเพลงไม่ดังจนสุดท้ายความรู้ที่เขามีกลายเป็นเงินทองหลายล้านบาท
โอ้โห
ก็เคยโฆษณาให้เครื่องสีข้าวของชัยภูมิเรานี่แหละ
ตอนนั้นที่มาวิ่ง
จากขายได้ห้าสิบล้านพอเขาโฆษณาให้กลายเป็นสองสามร้อยล้าน
โอ้โห
เขาก็ได้เปอร์เซ็นต์ไปร่ำรวยตัว
ครับผม
มีนาก็ปลูกข้าวแล้วก็ไปถวายพระบาทน้ำพุเอาบุญต่อบุญเอาข้าวต่อข้าว
โอ้โห
มั่งมีขึ้นไปอีก
ครับผม
เดี๋ยวขึ้นมาว่ากัน
นะ
ความสุขความมวลเป็นสิ่งสำคัญ
มันเริ่มที่ไหนดี
สอนโดยที่เขาไม่รู้ว่าเขากำลังถูกสอนเล่าจื้อท่านบอกเอาไว้ ไม่น่าเชื่อว่าคุณโต้งเจ้าของสวนนงนุชก็เอาวิธีการนี้ไปทำเหมือนกัน
ที่
ปลูกต้นไม้เรียงหินจากทั่วประเทศให้เขาตัดมาสวยๆแล้วก็มีป้ายบอกไว้หน่อยคนเราทุกวันนี้ชอบใช้เวลาน้อยๆแต่รู้เยอะๆไดโนเสาร์พันธุ์ชัยภูมิมีอะไรบ้างโคราชภูเวียงขอนแก่น
อ่า อ๋อ
ทั่วโลกอาร์เจนตินาอเมริกาเมสซี่ยังไม่รู้เลยว่าบ้านตัวเองมีไดโนเสาร์
ครับ
มีอยู่สวนนงนุชเซ้ยเดี๋ยว เมสซี่มาหนึ่งงงโอ้บ้านเฮามีไดโนเสาร์ด้วย
ไม่สิพูดได้เหรอ
เดินไปปั๊บเอาโทรศัพท์ลูดปื๊ดพันนี้พันอะไรกินอะไรยังไงหูมัดภาษาแปดแปดแปดเซ่กับหู
อ๋อ มี story หน่อย
อย่าไปตั้งใจสอนเขาเดี๋ยวเขาจะเดินหนีพะนะเรื่องต้นไม้เรื่องก้อนหินเรื่องดินเรื่องอะไรให้เขาค่อยๆเรียนรู้ไปใช้วิธีเดียวกันเฉยครับ
ครับ เออ
คุณสงนงนุชเจ้าของ เราไปดูปุ๊บเราจะไม่รู้ว่าเขาเป็นเจ้าของสวนนงนุช
เพราะว่าเขาแต่งตัวเป็นไงฮะ
เขาใส่เสื้อสีเหลืองๆเก่าๆใส่กางเกงขาสั้น
อ่า
แล้วในมือก็จะมีกรรไกรแก๊บแก๊บแก๊บดูยังไงก็เป็นคนสวนลูก
เหมือนคน ใช่ฮะ
แต่ที่ไหนได้เป็นเจ้าของรถบางคันมีแค่สองคันในโลกก็คือคนที่มีคันแรกนั่นแหละทำให้แกอีกคันหนึ่งสามสิบล้านสี่สิบล้านเป็นพันๆคัน
เจ้าของสวนนงนุชนะ
ต้นไม้ต้นยางบางประเทศเขาดับแนวหมดแล้วแต่มีที่สวนนงนุชนโยบายเขา
มีดับแนวด้วยนะ
ดับแนวก็คือมันสูญพันธุ์ไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้
แต่แกมีลูกทุกคนทุกท่านนโยบายแกคืออีกนิดนึง
นโยบาย เอามันสวยแล้วนี่คือ
อีกนิดนึงคือเฮ้ยตรงนี้สวยแล้วนะแต่ให้มันสวยขึ้นอีกนิดนึง
อ๋อ
เฮ้ยตรงนี้มันถ่ายรูปดีแล้วนะคนมาถ่ายรูปเยอะแต่ให้มันดีขึ้นอีกนิดนึง
แล้วก็ อีกนิดนึง
ตรงนี้มันมีอะไรแล้วสวยงามแล้วแต่อีกนิดนึง
ครับ
เรารักเราสามัคคีกันอยู่แล้วแต่ว่าเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง
อีกนิดนึงนะ
คำว่าอีกนิดนึงมันเต็มร้อยแล้วพออีกนิดนึงมันก็เป็นร้อยห้าร้อยสิบร้อยยี่สิบ
โอ้โห
ลิเวอร์พูลชนะมาแล้วได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกเมื่อสองปีที่แล้วแต่ปีนี้เมื่อคืน สองศูนย์ ก็เอาอีกนิดนึง
แหมตอนตอนเอางี้ย้อนไปก่อนหน้านี้อ่ะ
คำถามแรกมอบ ไอ้ไข่
ครับ
ที่ใดไม่มีผี หนึ่ง ป่าช้า
มีแน่นอน
สองโรงพยาบาลร้าง
โอ้ที่คนตายเยอะ
สามวัดร้างสี่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่นมุกนี้เช็คหรือยังว่าแฟนผีเขาอาจจะเยอะนะอ่ะเออ เขาอันดับสองในลีกนะ
ลิเวอร์พูลล้างแค้นให้ผีแดงเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ไลซิกสามแมนยูสองตกรอบ
อ๋อ
ไลซิกศูนย์ลิเวอร์พูลสอง อยากประสบความสำเร็จในการทำงานเอาหัวข้อธรรมะให้ก่อนเผื่อครูบาอาจารย์ท่านนั่งอยู่นี่เอ๊ะลูกหลานเราได้อะไร
จะมีหัวข้อยังไงมีไกด์ยังไงบ้างครับ
ค่อยไปขยายความ
ใช่ครับ
พอเรารู้หัวข้อเรารู้หลักการแล้วเราจะได้ไปได้ถูกต้อง
อ๋อ ครับผม
ว่าตามครับผมธรรมะที่ทำให้เราประสบความสำเร็จนั่นก็คืออิทธิบาทสี่แปลว่าอะไรครับสำนวนไทย
ถ้าเกิดคำนวณแบบพระไทยๆนะก็คือธรรมะที่เป็นคุณเครื่องให้ประสบความสำเร็จ
ๆครับ ฟังยากจังเลยเอาเป็นยังไงว่าธรรมะที่ทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วกันว่าตามฉันทะสนใจสนใจใฝ่เรียนรู้
ใช่ครับ
มีผลต่อระบบสมองจริงเลย มีผลต่อเสียงที่ออกมาด้วยมันติดปากอยู่
เราท่องเร็วเกินไปไหมอ่า
เอาใหม่อีกทีลูกฉันทะสนใจใฝ่เรียนรู้
ฉันทะสนใจใฝ่เรียนรู้
โอ้สั้นกว่าเดิมและเสียงดังขึ้น
อ่า
วิริยะเพียรสู้ไม่ท้อถอย
วิริยะเพียรสู้ไม่ท้อถอย
จิตตะใส่ใจไม่เลื่อนลอย
จิตตะใส่ใจไม่เลื่อนลอย
วิมังสาเฝ้าคอยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนา
วิมังสาเฝ้าคอยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนา
เอามือลงได้ฉันทะสนใจใฝ่เรียนรู้ครับอาจารย์ครับ
อ๋อนี่สี่ข้อนะ ครับต้องรักต้องสนใจสิ่งนั้น
เมื่อกี้เราเกริ่นชีวิตของก้องห้วยไร่สักนิดนึงอาจจะไม่ละเอียดมาก
ครับ
แต่ให้รู้ว่ากว่าเขาจะโด่งดังนะเขาแต่งเพลงเช่น กระเทยสีอีสานตอนนั้นบ้านดังนะครับ
ก็แต่ ก็ยังไม่มีคนรู้จัก
พอย้อนกลับมาร้องใหม่เอ้าส่งดีแต่ละ
อ่า
เซลหนุ่มอีสานเซลสาวอีสาน
อย่างนั้นอย่างนี้
เซลคนนั้นเซลคนนี้สนุกสนานกันไปล่าสุดอะไรนะ
อ๋อ
ผูกกรรมโอ้โห
อ๋อมาสายนี้เลย
หนึ่งนาทีหนึ่งหมื่นวิวป๊าดนาทีเดียวหมื่นวิว
แล้ว
ของผมเนี่ยเวลาที่พระ อาจารย์เทศออกไปโลก
YouTube YouTube อ่าในนี้กล้องเนี้ย
สามวันหนึ่งหมื่นวิว ของเขานาทีเดียว
นาทีเดียว
มีการเซลแต่ของในเฟซบุ๊กเด้
ว่า
โพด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 นาทีเดียวหมื่นวิวโพดโพดโพด
โอ้โห โอ้โห
หนึ่งชั่วโมงหนึ่งล้านวิว
โอ้โห
โอ้โหเดียวสามสิบสี่สิบห้าสิบวิวแล้วห้าสิบล้านวิวแล้ว
อืม
สี่สิบห้าสิบวิวมานะ
แล้ว
สี่สิบห้าสิบล้านวิว
เราชอบพระมหาสมปองนะฮะ
ทำไมเขาถึงได้เยอะรู้ไหมลูกก็คนติดตาม YouTube เขาครับที่ subscribe
ฮะ
เติมเติมอี
ไม่
ดี ด้วย
ไม่ธรรมดาก็ได้อ่ะ
เวลาเราถ่ายรูปจะมีกดไลค์
อ่ะกดไลค์
แล้วก็กดแชร์นี่กดแชร์
มันคนละแชร์
อ๋ออันนั้นแชร์ส่งต่อนี่แชร์เก้าอี้
ใช่แล้ว
กดไลค์กด subscribe
อย่างนี้ต้องอ๋อต้องงี้เหรอฮะ
สั่นกระดิ่ง
โอ้โห อ๋อต้องสั่นกระดิ่งนะฮะ
ผมเคยไปแซวโยมผมเลยแซวไงกดไลค์กดแชร์ที่เชียงใหม่เขามีจริงแล้วเขามีท่าเขา
อ่า
ผมเลยจำท่าเขามาไอ้กดไลค์เดี๋ยวผมจำไม่ได้
ครับ
กดไลค์ทำไงไอ้ไอ้ไอ้กดแชร์เนี่ยผมจำไม่ได้ว่ากดแชร์ยังไง
อ่า
แต่ไอ้กด subscribe เนี่ยผมจำได้เลย
อ๋อตรงตรงนี้ใช่ไหม
เออชีวิตเขาก็เปลี่ยนในโลกเพราะอะไรเขามีความฝันแล้วเขาก็มุ่งมั่นตั้งจิตตั้งใจยังไม่ถึงเวลาก็ยังไม่ท้อ
ก็ยังทำต่อไป
ก็ยังทำต่อไปทุกคนทุกท่าน
อ๋อเจ็ดสิบเจ็ดสิบเพลงนะกว่าจะดังได้
ใช่ครับพระอาจารย์ครับไฟไหม้ครับยายตาลพูดกับตาเอกไงรู้ไหม
โอ้โห เป็นคนร้อยเอ็ดนี่นะ
พ่อลูกของเราคนนี้เกิดมาฮอตมาก ร้อนแรง
โอ้โหฮอตมาก
ร้อนแรงถึงขั้นไฟไหม้บ้าน ขนาดบ้านเรายังเอาลูกเราไม่อยู่เลยพ่อ
ครับ
เราย้ายบ้านใหม่ดีไหมพ่อ
นี่ยายตาลพูดอย่างนี้เหรอ
พ่อบอกย้ายจังหวัดใหม่เลยดีกว่าแม่
ครับ
เลยย้ายจากบ้านดงหลบ เป็นไงชื่อบ้านดงมันก็ป่าจะอุตส่าห์จะมาหลบอีก บ้านดงหลบตำบลช่องแมวอำเภอชุมพวงปัจจุบันเป็นอำเภอลำทะเมนชัยนครราชสีมา
อ๋อท่านเกิดที่นั่น
ย้ายไปสิบเอ็ดแห่งครับ หนองหินอะไรภูกระดึงเลยใกล้ผาขาวย้ายไป
แล้วสุดท้ายมาจบที่
จนสุดท้ายมาลงตัวที่บ้านมอ ชื่อบ้านพระอาจารย์ทันสมัยไหมลูก
มอ
ตำบลห้วยยางอำเภอคอนสาร
จังหวัด
จังหวัดชัยภูมิมุกคอนสารต้องมาแล้ว
ยังไงครับ
ผู้ได้มาฟังมหาสมปองเทศแน่ละ
อ๋อต้องเนอเนอ
พ่อก็มาแม่ก็มาเอื้อยก็มาน้องก็มานาก็มาสรุปแล้วมาเหมิดบ้าน นี่มุกไทยคอนสาร
อ๋อเขา เขาเหนอใช่ไหม
ขึ้นต้นมาครั้งเดียวไม่ต้องลง
ครับ
โน้มไปหาอีกต้นหนึ่งโน้มไปหาอีกต้นหนึ่งเก็บหมากโดยไม่ต้องลงจากต้น
อ๋อนี่คือ
ขึ้นทีเดียวไปเป็นชั่วโมง
นี่คือเซิร์นเอ่อผ่อนสารนะ
ปัจจุบันคนนั้นไม่อยู่แล้ว
ครับผม
ตายตั้งแต่ห้าต้นแรกแล้ว ยังอยู่ยังอยู่
เอออย่าไปแช่งเขาสิ
มีน้ำผุดทับลาวสวยงามนี่นี่วันนี้ไม่มีงานบ่ายเดี๋ยวจะพาไปนี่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  นี่มอหินขาว
อ๋อเหรอฮะ
พี่เบิร์ดธงชัยโฆษณาให้เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
โอ้โห
จนตอนนี้ก็จะมีตัวหนังสือเขียนไว้พี่เบิร์ดนั่งตรงนี้พี่เบิร์ดนอนตรงนี้พี่เบิร์ดเยี่ยวตรงนี้
ว่า เอออ่ะเขามีห้องน้ำ
ไม่มี
เขามีห้องน้ำ
ผมก็ไปมาแล้วตอนนี้ผมคาดหวังว่าต้องมีป้ายผมแน่นอน
ครับ
มหาสมปองยืนตรงนี้ มหาสมปองนั่งตรงนี้
ดู
ไม่มีฮะไปดูแล้ว
ดูสายตาเด็ก
และผมเพิ่งรู้ว่าชัยภูมินี่มีช้างมากเป็นอันดับสองของประเทศไทยรองจากสุรินทร์
อันดับสองเหรอฮะ
นั่นก็คือบ้านค่ายอยู่ทางไหนฮะบ้านค่ายอาจารย์ชี้หน่อยบ้านค่าย
อำเภอใช่ไหม
บ้านค่ายบ้านทางนู้น
เอาทำไมอาจารย์ชี้คนทาง
สี่ไปใช้ที่เขาเกษียณน้มสี่ไปใช้แต่ละเกษียณนะโยม บ้านค่ายมีช้างครับเห็นไหมครับครุศาสตร์นี่ก็คือครู
อันดับอย่าเป็นอย่าเป็นคู่คู่อ่า
โอ้คุณครูใครเป็นคุณครูยกมือขึ้นใครเป็นคุณครูยกมือขึ้น
เนี่ยครุศาสตร์ โซนนี้เลย
อาชีพเดียวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
มี
เจ้าชายสิทธัตถะจบสิบแปดศาสตร์สิบแปดสาขา
สิบแปดศาสตร์เลยเหรอ
ไม่ว่าจะเป็นแพทยศาสตร์วงการแพทย์สุดยอด
อ่า
ฉันเช้ากับเพลเย็นประโยชน์มันน้อย
แล้วก็ไม่ได้ใช่
กินข้าวเย็นก็ไปนอนก็ทำให้ร่างกายอ้วน
แล้วก็ พระเราก็จึง
ฉะนั้นพระพุทธเจ้านี่สุดยอดแพทย์
ถูกต้อง
ยกย่องเลยเช้ากับเพลพอแล้วจึงไม่เห็นมีพระรูปไหนในพระพุทธศาสนาอ้วนเลย หุ่นดีน่ารัก เรียบร้อย นี่คือวิสัยทัศน์พระเจ้า
ท่าน
รัฐศาสตร์พระองค์จะไม่สอนลูกน้อง
ครับ
ลูกน้องแค่นั้นแหละเดี๋ยวหัวหน้าบอกให้อย่าไปนับถือพระจบ
ไปสอนหัวหน้าก่อน
สอนหัวหน้าก่อนสอนพระราชาก่อน
อ่า ครับ
เดี๋ยวพระราชทานก็ต้องนับถือตาม
แม่นแล้ว
วิสัยทัศน์ของพระองค์ท่านแต่พระองค์เลือกอะไรรู้ไหม
ครับผม เลือกเป็นครู
เลือกครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์เลือกเป็นครู
อ่าใช่ครับ
สอนเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทุกคนทุกท่าน เลือกอาชีพเลือกสุดยอดแล้วอาชีพครูนี่ผมชื่นชมจริงนะ
ทำไมฮะ
เป็นอาชีพที่เป็นหนี้ได้มากกว่าเงินเดือนหลายเท่า
เงินเดือนแค่นี้
อันเงินหนี้อยู่ระดับนี้เลย
<laughs> ครับผม
ผอ.นี่กู้ได้ สี่สิบห้าสิบ เท่าของเงินเดือน
ครูในกู้ทุกอย่าง
กู้เสร็จก็มาทางรีสอร์ทรีสอร์ทก็สามร้อย สี่ร้อยห้าร้อยสร้างไปเท่าไหร่สิบห้าล้าน
อ่า ครับ
ชาติไหนจะหมดก็ไม่รู้
ก็ให้ลูกให้ลูกให้หลานไง
ของละสามร้อยสี่ร้อย เอาเฮ็ดไว้ให้ไผเฮ็ดไว้ให้ลูก
อ่า
ลูกยุบปอใดเป็นทหารแล้วปัจจุบันไงเป็นนักเฮ็ดให้เขาอยู่บ่เฮ็ดให้เขาครูบาอาจารย์ประเมินได้กับครูบาอาจารย์เราในโลก
ครับ โอ้
ไม่ธรรมดา อาชีพนี้สุดยอด